ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ปกครองที่เคารพครับ วันนี้จะมาแนะนำหลักสูตร ทรี plus สาม plus by Smart Brain นะครับ สาม plus เนี่ยเป็นหลักสูตรสำหรับเด็กอายุ สาม ขวบ สี่ ขวบ และก็ ห้า ขวบ ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร Smart Brain มา ยี่สิบ ปี เราขยาย Smart Brain ไป ทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มีประสบการณ์ในการ ทำการศึกษาด้านการศึกษาและพัฒนาหลักสูตรค่อนข้างสูงประสบการณ์สูงมากครับ เรามาเล็งเห็นว่าหลักสูตร เพื่อมาต่อยอดหรือมาเสริมสร้างเด็กอายุสามขวบสี่ขวบห้าขวบเนี่ยควรจะมีในประเทศไทย เราต้องการสร้างระบบการเรียนการสอนเด็กอายุ สามขวบสี่ขวบห้าขวบเนี่ยให้สอนเป็นระบบ จึงผลิตหลักสูตร สาม plus ขึ้นมาหรือ สาม plus ขึ้นมา เน้น การพัฒนาสมองพัฒนาทักษะด้าน อี คิว มากกว่าด้าน ไอ คิว อี คิว คือ อารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์เด็กวัยนี้ต้องเรียนรู้เรื่องการมีภาพประกอบมีสีประกอบการใช้ภาษามือการใช้ไอเดียโยงเส้นใหญ่ ภาษาเหล่านี้เขาเรียกภาษาทางจินตนาการเนี่ย ควรจะมีเด็กรุ่นนี้มากกว่าด้านทักษะตรรกะต่างๆดังนั้น หลักสูตรสามพลัสจึงถูกผลิตขึ้นมาหรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเด็กอายุสามขวบสี่ขวบห้าขวบ เชื่อเรานะครับเพราะเรามีความชำนาญในการศึกษาสูงมาก เราสร้าง เด็กที่มีความเก่ง สี่ห้าแสนคนในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นหลักสูตรสามพลัสเนี่ย จึงเป็นหลักสูตรหนึ่งที่มาตอบสนองความต้องการของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการให้เด็กอายุสามขวบสี่ขวบห้าขวบเนี่ยมีความการพัฒนา ทักษะอย่างเป็นระบบ นะเราผลิตตัวนี้ขึ้นมาส่วนผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่ต้องการสร้างรายได้ หลักสูตรสามพลัสมีวัยเด็กวัยอยู่ในวัยนี้เป็นสิบสิบล้านคนนะครับ จะทำอย่างไรที่เราจะสร้างธุรกิจให้เขาได้ ตอบสนองความต้องการทั่วประเทศได้ติดต่อเรามานะครับลงทุนน้อยกำไรดีและก็มีการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องเหมือนกับที่เราทำ Smart Brain มาแล้ว ท่านสามารถเปิดได้ทุกแห่ง ทั่วประเทศติดต่อเรามานะครับและท่านสามารถจะสร้างรายได้ในอนาคตอย่างแน่นอน สาม plus by Smart Brain สวัสดีครับ